สวัสดีครับ วันนี้นี่จะมาสาธิตการเก็บพริกครับ ว่ามันแดดจัง เก็บพริกสุกครับ มาวิธีเก็บนะครับ ก็เด็ดนี่ครับ ใครที่ไม่เคยเก็บพริกนะครับ ก็ดูคลิปนี้นะครับ อย่าให้ใบมันแหนงมันมันหักนะครับ พยายามเก็บพริกที่ดีต่ออย่าให้มันแหนงหัก เก็บที่ขั้วนมันนะครับ นี่ขั้วขั้วของมัน ภาษาลาวก็จะเรียกว่าขวนว่าสันอย่าสิเก็บเอาแต่หน่วยมันเด้อพี่น้อง ถ้าเก็บเอาแต่หน่วยมันนั่นอ่า มันสิบ่โป่งครับ นี่เห็นบ่ครับ กรณีเก็บแบบนี้ครับ เก็บบ่ถือเด้ถ้าเก็บพริกเก็บแบบนี้บ่ถือครับพี่น้อง มันสิบ่แตกแหนง ต้องเด็ดออกครับ นี่ นี่เก็บแบบนี้บ่ถือเลย ต้องเด็ดแบบนี้ครับ เด็ดบ่ให้เห็นขวนมัน เอาขวนติดมาเลยวันต่อไป นี่คือการเก็บพริกครับ อาชีพเช่าสวนครับพี่น้องเช่าสวนกับสิหาเก็บพริกจังสิละตากแดด ตากแดดตากลมนะครับ อากาศช่วงนี้ร้อนครับพี่น้อง อ่าบักพริกอะกำลังสุกครับ บักพริกสุกนี่ก็บ่มีราคา ในเมื่อบ่มีราคากะเก็บตากครับพี่น้องเอ้ยเก็บตากเป็นบักพริกแห้งครับ นี่เก็บบ่ถือเลย นี่คนเก็บก่อนนี่สิเก็บบ่ถือเก็บเอาแต่อันหน่วยมันบ่แม่นเลยครับ มันต้องเก็บขวดมานำพี่น้องเอ้ยนี่มือหนึ่งทายมือหนึ่งอ่าเก็บนะครับ ถ้าเก็บสองมือนี่มันสิไวครับพี่น้องผู้ใดเซียนๆแน่ก็สิได้มือละหลายกิโลครับ อ่ากิโลละหกบาทครับค่าแรงค่าเก็บครับ มือหนึ่งตีทิมทิมถ้าบักพริกดกครับช่วงนี้ก็ได้เป็นร้อยกิโลพุทธีร้อยคูณหกได้เท่าไรครับมือหนึ่งมือละหกร้อยพี่น้องถ้าหน่วยงามๆแบบนี้เก็บได้หลายครับ นี่คือปลูกสาธิตนะครับ อยู่โรงเรียน นี่วิธีเก็บพริกครับ เก็บแต่หน่วยแดงมันบักพริกตีนี่งามครับบ่เป็นโรคเอาบักพริกสองต้นนะครับได้ซ้ำนี่ครับพี่น้องได้ซ้ำนี่ละเอาพอๆกันเพียงเท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ